สวัสดีค่ะท่านผอ อยากจะพาลูกสาวมาสมัครเรียนหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรสมัครเข้าชั้นไหนครับ หนูชื่อสุภาพรมาสมัครเข้าม สี่ ค่ะ ค่าเทอมม สี่ จะอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเทอมนะครับคุณแม่ สามหมื่น เออพอดีดิฉันไม่น่าจะส่งไหวนะคะ คุณแม่ติดตรงไหนไหมครับ คือดิฉันเป็นแม่บ้านทำความสะอาดทำงานก็ได้แค่วันละสามร้อยกว่าบาทนะคะ พอหักค่าใช้จ่ายก็ไม่น่าจะพอจ่ายค่าเทอมค่ะท่านผอ งั้นผมขอถามน้องสุภาพรนิดนึงนะครับ ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรล่ะ หนูอยากเป็นนักบินอวกาศค่ะ เพราะนักบินอวกาศต้องเก่งทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และวิศวกรรม ต้องมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่ง ต้องทำงานเป็นทีม ต้องกล้าเผชิญความกลัว และที่สำคัญที่สุด เวลาอยู่บนอวกาศมองลงมาเห็นโลก เราจะเห็นว่าไม่มีเส้นแบ่งประเทศ ไม่มีคนรวยคนจน มีแค่มนุษยชาติที่อยู่บนดาวเคราะห์ลูกเดียวกันค่ะ หนูรู้ว่าตัวเองไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง แม่ต้องทำงานหนักทุกวัน แต่แม่ก็ไม่เคยบอกว่าหนูฝันอะไรไม่ได้ค่ะ หนูเลยคิดว่าถ้าหนูจะมีความฝัน หนูก็ต้องฝันไปให้ไกลที่สุด และต้องไปให้ไกลพอที่จะดูแลแม่ให้ได้ค่ะ โห นี่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่ผมเคยสัมภาษณ์เด็กมาเลยครับ งั้นผมขอเสนอทุนการศึกษาให้เต็มจำนวน จนจบม หก เลยดีไหมครับ เดี๋ยวมีทุนอาหารกลางวันให้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณค่ะท่านผอ ดิฉันจะไม่ลืมพระคุณเลยค่ะ เห็นเด็กเก่งผมก็อยากสนับสนุนนะครับ ตอนเด็กๆบ้านผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ พี่ๆผมต้องยอมเสียสละไม่เรียน เพื่อให้ผมมีโอกาสเรียน พอโตมาผมก็อยากจะให้โอกาสคนมากที่สุดนะครับ ส่วนคุณแม่ก็เก่งมากเลยที่เลี้ยงน้องให้โตมามีคุณภาพแบบนี้ ผมก็หวังว่าทุนการศึกษานี้จะช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้ และช่วยให้ฝันน้องเป็นจริงนะครับ โล่งใจมากเลยค่ะ เพราะตัวดิฉันเองก็จบแค่ป หก แต่ก็อยากให้ลูกเรียนสูงๆ โตมาจะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่ ถ้ามีอะไรที่สนับสนุนความฝันของเขาได้ ดิฉันก็จะทำเต็มที่ค่ะ ขอบคุณท่านผอ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ